สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
สวัสดีครับคุณพ่อ
เออหวัดดีลูกนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน สอบเสร็จแล้วเหรอลูก
เรียบร้อยแล้วครับคุณพ่อครับ
เหรอ ไหนเอาผลการเรียนให้พ่อดูสิ
นี่ครับคุณพ่อครับ
เออ <laughs> ภาษาไทยเกรดดี
ครับ
ภาษาอังกฤษเกรดดี
ครับ
สังคมศาสตร์เกรดดี
ใช่ครับ
วิทยาศาสตร์ก็เกรดดี เฮ้ยนี่มันอะไรของแกเนี่ยฮะแกไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยไงได้แต่เกรดดีเนี่ยฮะ
เออคือว่า อ๋อ เออคือว่าทางโรงเรียนของผมอะครับมันมีโครงการครับคุณพ่อ
โครงการอะไรของแก
ก็โครงการทำดีให้พ่อดูไงครับ ก็นี่ไงครับผมเลยได้ดีทุกวิชาเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อได้ได้ได้ อ่ะ
ขอบคุณครับค่าขนมใช่ไหมครับ
อะไร เงินเนี่ยฉันให้แกดู เพราะแกทำเกรดดีให้พ่อดู ทำดีให้พ่อดู แต่เงินนี้ให้แกดูเพราะแกทำไม่ดีที่หลังอย่ามาทำเกรดดีให้พ่อดู <laughs> เอาไหม
สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โกลด์ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
คนดีๆเขาไม่โกนหัวหรอก นอกจากคนอับเป
อะไร นี่มันอะไรกัน
โกนคู่ด้วยอ่ะ
ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ได้ ทั้งสองคนนั่นแหละ
เขา
หาแต่เรื่อง ตบตีกันได้เป็นประจำทุกๆวัน ถ้าฉันปล่อยให้เธอทำแบบนี้ โดยที่ไม่ลงโทษกันเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะตัดเงินเดือนเธอทั้งสองคน เป็นเวลาห้าสิบปี
สิบปี แหม ห้าสิบปีเหรอไอ้น้องเนรคุณ ไปเจียมกะลาหัว
เธอตัดเงินเดือนแก
ตัดเงินเดือนใคร
แก
นี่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 ฉันเป็นพี่แกนะฮะฉันเลี้ยงแกตั้งแต่เท้าแกเนี่ยเท่าฝาหอยตอนเนี้ยเท้าฉันเนี่ยเท่าหน้าแกแล้ว เฮ้ยเร็วไอ้น้องเร็วไอ้น้องเร็วนี่น้องเร็วนี่ไม่สำนึกบุญคุณฉันเลี้ยงแกมา
แกอย่างนี้ทุกทีเลย
ทำไมล่ะ
ชอบตบหัวกระบาลฉันจนคนในบ้านเนี่ยเขาไม่มีใครเกรงกลัวฉันหมดแล้ว
ทำไม
ฉันโตแล้วนะจะไม่ใช่เด็กนะมันตีอยู่ได้
ทำไมแกเป็นน้องฉันเนี่ยฮะแหมใหญ่จะเป็นใหญ่เป็นโตไอ้เจียมกะลาหัวเลยเลวจริงๆแกเนี่ยไอ้คนเด็บเลวไม่สำนึกบุญคุณคนไอ้ชั่ว
ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
โอ้ทั้งถองทั้งทุบไม่เคยแทง
นี่แล้วทำไม
ทั้งตีทั้งตบไม่เคยตับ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  นี่ฉันเป็นเมียแกนั่งมาตีฉันทำไม
ทำไมทำไมจะตีแกไม่ได้แกเป็นเมียฉัน
นี่ไอ้ผู้ชายที่ชอบตบตีเมียเนี่ยมีแต่ผู้ชายเลวๆทั้งนั้นแหละฮะ
แล้วทุกวันนี้ฉันดีตรงไหนอะ
ก็นั่นแหละไม่มีดีเลย
ด่าอีกแล้วเหรอ
เออ
ด่าอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมเนี่ย
ทุกคนช่วยด้วย
ช่วยอะไรอะ
โรคประสาทกำเริบมันจะฆ่าเนี่ยนะ
ทำไงทำไง
ช่วยช่วยไอ้หลานหลาน ช่วยช่วยหยิบหยิบยาในกระเป๋าให้หน่อยเอายามายา
อย่าโอ้โห
ยายายาบอกว่ายาอยู่ในนี้อ๋อ โอ้โห
ติดอะไรอ่ะ
โอ้ยาอยู่นี่เอง อยากกินยา
ได้ไหมได้ไหมดีขึ้นยัง
ดีไหมดีไหม
ใจเย็นๆนะ เออยายา
อะไรอ่ะ
ที่รัก ใครใครเป็นคนเอาเชือกมาผูกยา
อ๋อเหรียญผูกเอง
ผูกทำไม ประสาทต้องกิน
จะไม่ให้ประสาทยังไงล่ะพี่ตบตีฉันจนฉันบ้าคลั่งหมดแล้วไอ้ผัวเฮงซวย
โอ้ยด่าขนาดนี้มันต้องกระทืบกันแล้วแหละกระทืบกระโดดถีบยา
โอ้โห พอแล้ว โอ๊ย อะไร ชุดเธอแล้วซักบ้างนะเหม็นโอ้โหตายแล้ว
สามหาว
เอานิ้วอ่ะนิ้วหายนิ้วหายไปไหน
สามหาว รู้ก็รู้ว่าชุดประมุขตระกูลนี้ ใส่แล้วห้ามถอด ห้ามซัก ห้ามใส่น้ำหอมใดๆทั้งสิ้น
นี่อย่าบอกนะครับถ้าผมขึ้นไปเป็นประมุขแทนผมต้องใส่ชุดนี้
ถูกต้องอ้าวแหกอีก ถูกต้อง
ไม่เอานะครับคุณแม่
อืม
ผมไม่เอาผมกลัวเป็นเกลื่อน
โอ้ลูกโอ้ไม่ต้องไปใส่ลูกไม่ต้องไปใส่เหม็นเหม็นสกปรก
เหลวไหลเป็นลูกผู้ชายขี้แยอย่างเงี้ยใช้ได้ที่ไหน เป็นอะไร
ว่ากำลังจะบอกว่าถ้าลือไม่ใส่ไม่เป็นไรชุดนี้ให้น้าใส่เองก็ได้
ความพยายามของลือที่จะเลื่อยขาเก้าอี้วะเนี่ยมีอยู่ตลอดนะ
ใคร ใครพูด
พูดแล้ว
ใครบอก
ดูตา
แม้แต่คิดจะไม่เคยเลย
ไหน
ไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกทรยศพวกหักหลังเนี่ยนิสัยอ้วเคยเหรอดูที่ตาก็ได้
ว่าต้องขอโทษเลยนะที่เข้าใจผิดหรือเป็นคนซื่อสัตย์ แน่ขนมเทียน
อาหมิงเทียน
อาหมิงเทียน
ครับ
แล้วเพกาล่ะ
อ๋อเพกาผมไปรับมาแล้วครับ
อ้าว
เพกา
อยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณเยี่ย
อ่า ฮะคุณอะไรนะ
คุณเยี่ยค่ะ
คุณเยี่ยนะเออเยี่ย
คุณเยี่ย
หยุดเลยนะทุกคนหยุดค่ะ ฟังฉันก่อนค่ะฉันไม่ใช่ผีค่ะฉันเป็นคน ฉันมาจากเมืองไทยค่ะฉันมาซ่อมกี่เพ้าให้คุณเยี่ยค่ะ
ใช่แล้วมาซ่อมกี่เพ้าให้วะ
อ๋อแล้วนี่ก็ผ้าที่ตัดเย็บเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อที่ชุนเมื่อกี้เหรอ
ค่ะ
ที่ขายเมื่อกี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยฝีมือ เฮ้ย นี่ ลื้อชุนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วนี่ชุนได้เนียนมากๆเหมือนไม่เคยขาดมาก่อน นี่ ดูสิฉันจำไม่ได้ว่าผืนเก่ามันขาดขนาดไหน
อ๋อผ้าผืนเก่ามันก็ขาดขนาดนี้ค่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยรองเท้าแกมโบสไปเดอร์
ตอนนี้คุณเพกาก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
แต่นายท่านคงจะเครียดมากดูสิเนี่ยเพิ่งซับหน้าเติมหน้ามาเมื่อกี้หน้ามันอีกแล้วอะไม่ได้อย่างนี้ต้องซับหน้าเดี๋ยวจะหมอง
เดี๋ยวซับหน้าอย่างเดียวไม่ได้แล้วดูสิคะเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะมาถึงบ้านเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์มาหัวเชิดกันเป็นขนาดนี้
ลมมันตี
อย่างนี้ต้องเซ็ตผมใหม่แล้วล่ะค่ะ
ดีเลยจะได้ลองแป้งใหม่ด้วย
จะเซ็ตผม
อันนี้เป็นคู่แข่งของเพียร
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เฟียสเฮ้ยพร้อมนะ ชินชี
ปูหุยเจียง
ไวไวเตอยัน
ไวไวแต่ยัน
กุ้งนางเคียโตทีนางโป หมูนางกุ้งกิ้ง
คือเวลาจะซับหน้าหรือจะเซ็ตผมนี่ต้องเป็นตามจังหวะ
เพลงชินเชีย
อ๋อเหรอถ้าเกิดเป็นเพลงอื่นได้ไหมล่ะ
เพลงอื่นก็ได้
สามารถเหรออย่างเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยสามารถไหม
อุ้ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นี่ถือว่าต้องลงแป้งหนักเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะดนตรีมันเร้า
ลองดูสิ
เอาเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ่า
พอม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 
เอาเพลงตับตับตับดีกว่า
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย ไปพี่มาไปกินตับ นวลเลยค่ะ นวลเลยค่ะสายัน นี่ไงเขาจะมาปะมาชุนกี่
เอ้เขาปะได้ขนาดนี้ชุนได้ขนาดนี้เลย
นี่นะกี่เพ้ายังไม่ต้องซ่อม
อ้าว
ซ่อมกางเกงไว้ก่อนมันขาด
ไหนแล้วนายท่าน
ตัวนี้ไงนี่
เก่ามากเลย
ฉันลืมถอดให้อ้วนหน่อยสิ
ฮะ ให้อ้วนถอดให้เหรอ
ไม่ต้องเดี๋ยวลืมถอดไม่เหลือ
ไปซื้อกางเกงตัวนี้มาจากบางน้ำเปรี้ยวใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
มันเปรี้ยวเหลือเกินอ่ะ
ดูสิคะนายท่านไอ้พวกนี้มันทำขยักขยงรังเกียจนาย
น่าเกลียดน่าเกลียด
ก็ไม่เคยซัก
นี่กางเกงหรืออ้วกหมา
โอ้ยตายตายตายแหมคุณพี่คะคนอื่นจะเป็นรังเกียจขอบอกเลยนะคะว่าบ้านดิฉันไม่มีใครรังเกียจสักคนเลยค่ะ อยู่กับคุณพี่มาทั้งรักทั้งหลงแหมไอ้กีแค่นี้อีฉันรักได้ไม่เชื่อให้อีฉันดมสิคะ
อ่าดมดู
เออเออแต่ว่า
รักก็รักแต่ว่าตอนนี้คงไม่ไหวมือกลิ่นมันทะลุกระดาษเข้ามาเลยอะค่ะเดี๋ยวอีฉันขอไปหาอย่างอื่นทำก่อนนะคะ โอ๊ยไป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 แล้ว
เป็นรังเกียจ
รู้เลยรู้สันดานปากอย่างใจอย่าง
ใช่
ตีแซง
ใช่รู้เท่านั้นที่รักอัว
ใช่
นี่มึงกลัวกางเกงกูจะออกต้นเลยเหรอ
วันนี้ทะลุไอ้โมงเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย อ้วจำได้ว่าอ้วซักผ้าไว้อ้วยังไม่ได้ตากผ้าเลยอ่ะ
โอ้ยจะไปไหนจะไปตาก
ไปตากผ้ากล่องนะอ้วรีบเนี่ยผมตั้งท้องแล้วโอ้
อุ้ยตายแล้วลืมไปเราจะต้องไปรีบไปเก็บผ้า
ก็มันยังไม่ได้ไปตากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพอตากเสร็จปุ๊บเนี่ยเก็บเลยประเดี๋ยวผ้าแห้งไม่ได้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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหขึ้นตาเลยอะ ไม่ไหวแล้วผมขอตัวก่อนดีกว่า
ไปไหน
ผมจะไปพับผ้าครับ
พับผ้าที่ไหนอ่ะ
ก็นั่นเขาไปตากอีกคนตากอีกคนไปเก็บเขาเก็บแล้วเอาไว้ทำไมก็พับผ้าสิครับ
ก็มันยังไม่ได้ไปตากเลย
เดี๋ยวไปยืนรอคิวแล้วกันให้เขาเก็บเรียบร้อยแล้วผมจะได้ไปพับครับไปก่อนเลยครับ
หาเรื่องหนีเนี่ยพวกเนี้ย
โอ้โห นี่คราบอะไรเหมือนกาวลาเทคเลย อะไรเอออดขอเวลานิดนึง
ทำไม
จะไปรีดผ้า
มันยังไม่ มันยังไม่ได้ไปซักไปตากเลย
ก็ตากผ้าโอ้โห อยู่ไม่ได้เลยรีบไปสิอยู่ทำไม
เอาจะไปไหนเนี่ย
ว่าอยู่ไม่ได้เขาไปรีดผ้าเดี๋ยวว่าไปซักผ้าดีกว่า
ไปซักอะไรเขายังไม่ได้ไปเก็บไปรีดไปอะไรไปซักอีกอะ
งั้นไปใส่ก็ได้ไปใส่
ไม่ได้ใส่ พวกนี้
มันมีความความจริงใจ
ไม่มีความจริงใจใช้ไม่ได้
รังเกียจทุกคนค่ะ
ใช่ดูอย่างนี่นี่เห็นไหมจริงใจไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมจริงใจไหมนี่เห็นไหมจริงใจไหมอ้าวอ้าวอ้าวนี่นี่อย่างนี้ เห็นไหม จริงใจไหมพวกนี้จริงใจแล้วนี่ขนาดเขามา ไอ้นี่ก็ไม่จริงใจ นะ นี่ดูตัวอย่างเขามาใหม่ๆแท้ๆเขายังไม่รังเกียจอ้วนเลยนะเห็นโอ้โห
หนูไม่ได้รังเกียจนะคะคือแพ้อากาศนะคะ
แล้วทำไมต้องมาแพ้อีตอนนี้อ่ะ
อากาศวงนอกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะ
เออ เอาสิ เอาสิ อะไรร้องทำไม เอาเอาเอา
ไม่ได้รังเกียจค่ะ
เออ
เดี๋ยวไปซ่อมให้นะคะ
อ้าว เอาไปเย็บเอาไปปักเอาไปทำอะไรกันทำไปเอาให้เรียบร้อยกันแล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะไป
มาเลยค่ะ มาทางนี้มาทางนี้อ่า อ่าอ่าเดี๋ยวเอากระเป๋าจอดไว้ตรงนี้ก่อน อ่า
โอ้ไปนะคะ
อ่าปิดประตูด้วยเป็นไงดูซะก่อน ชอบไหม
ชอบค่ะสวยมากเลย
สวยนี่แหละคือห้องดอกไม้
ค่ะโอ๊ยตายแล้วสวยจังเลยอ่ะ
จ้า
นี่ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในกระถาง อยากรู้จังว่าในกระถางมีดอกอะไร
โอ้ ย พอเหอะมั้งอุ้ยแสดงว่าเราร้องเนื้อผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เสียบไว้ที่ไหนรู้ฮู้ไม่ใช่ใช่ไหมดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในกระถาง
กระถางค่ะ ค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ
จะจะจะได้จำเนื้อไว้
อุ้ยนี่ดอกอะไรอะคะสวยจังเลยอะค่ะ
อุ้ยตายแล้วหนูโตจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้เหรอว่านี่ดอกอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ศึกษาหน่อยสิคะ นี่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 
ค่ะ
แหละที่เขาเรียกว่าดอกไม้
แหมปากค่ะรู้แล้วค่ะว่าดอกไม้แต่ว่าอยากรู้ว่ามันชื่อว่าอะไรค่ะ
อ๋ออยากรู้ชื่อของมันแล้วก็ไม่บอกเนี่ยมันชื่อโบตัน
ค่ะ โอ้ยโบตัน โบตันล่ะคะโอ้ แล้วนามสกุลล่ะคะ
โบตันนามสกุลเอี่ยมชาวนาละมั้ง
โอ้ยนามสกุลเอี่ยมชาวนาบ้านนอกบ้านนอกดูดินี่หน้าบ้านนอกนะบ้านนอกมากเลยอ่ะนามสกุลบ้านนอกมากมาจากบ้านนอกใช่ไหมเนี่ย
นี่นามสกุลโก แหม
ว่าแต่สวย
เป็นไงเป็นไง
สวยมากเลยนะคะขอดมหน่อยนะคะ
เอาได้ดมได้จ้า ดอกไม้มีไว้สำหรับดมดม <laughs> ดมดมดมดูดมดู แหม เป็นไง โอ้ชิ
โอ้ย ทำไมกลิ่นมันเป็นอย่างเงี้ยคะเนี่ย
ห้องนี้นะมันไม่มีใครอยู่นานแล้วฝุ่นมันก็เลยจับตั้งแต่คุณเมลีเนี่ยเขาเขาอยู่ห้องนี้มาเก่าแล้วคุณเมลีเนี่ยตาย พอเมลีตาย ก็ไม่ทราบข่าวว่าพระรถไปตายที่ไหน
โอ้ ยคนละเรื่องนะคะคนละเรื่องนะคะ
พระรถฮะ คนละเรื่องอะเมลีตายก็เลยไม่มีใครมาอยู่ต่อฝุ่นมันก็เลยจับก็เลยเคลอะนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะหืมแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกอะค่ะปล่อยให้ดมอยู่ได้ตั้งนานเนี่ย